สวัสดีค่ะทุกคน เราไม่ได้ทำคลิปสอนทำสไลม์นานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาสอนทำสไลม์โนกาวอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนขอมาเยอะมากเหลือเกินนะคะ ค่ะก็ส่วนผสมหลักของเราก็จะมีเป็น2อย่างนี้นะคะ ก็คือแป้งมันกับแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าเนาะ แค่3อย่างนะคะ แล้วก็ ต้องใช้ไมโครเวฟด้วยนะคะ กับถ้วยช้อนอะไรพวกนี้เนาะ ถ้าใครไม่มีนะคะ เราแนะนำให้ใช้เป็นแค่แป้งมันอย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่มีแป้งข้าวโพดเนาะ ค่ะก็เริ่มกันเลยนะค่ะ เราก็จะใช้ช้อนกลางเป็นช้อนวัดนะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ2ช้อนนะคะ ก็คือใส่ให้เท่ากันนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ต้องวัดก็ได้นะ กะให้มัน ปริมาณเท่ากันนะคะ โอเค ทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่านะคะ 1ค่ะก็ได้อย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่มีตัว มีตะกอนข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ30วิก่อนก็น่าจะได้นะคะ แต่ว่าเราจะเอาออกมาทุก10วินะคะ ไม่ให้มัน แข็งทั้งหมดนะคะ ค่ะเมื่อกี้เราเข้าไป20วินะคะ <laughs> นานกว่าที่คิดนิดนึง แต่เราก็ คนให้มันเข้ากันนะ แป๊บนึง แล้วก็ไมโครเวฟต่ออีกสัก20วินะคะ ได้เป็นอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องไมโครเวฟเพิ่มแล้วนะคะ เราก็จะคนแล้วก็นวดมันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะทุกคนเรามาหยุด time lapse ให้ดูนิดหนึ่งนะคะว่าเนี่ย มันก็ค่อนข้างดีนะคะ สามารถเห็นได้ว่าตรงที่เรายังนวดไม่เสร็จมันก็จะเป็นเหมือนก้อนๆอยู่นะคะ แต่ว่าเนี่ยเนื้อมันค่อนข้างคล้ายสไลม์มากเลยนะคะ เทียบกับสไลม์โนกาวที่แบบใช้แชมพูอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็มันก็จะเริ่มอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็มาแบบ บีบมันเข้าไปนะคะ แล้วก็พยายามดึงๆเนาะ แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะนี่ก็เสร็จได้ประมาณเท่านี้นะคะ เราคิดว่าแข็งไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบอย่างนี้ก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะคะ ตอนเราตัดคลิปไปทำนวดแล้วก็ใส่ไปเพิ่มประมาณ2ช้อนนะคะ 2-3 ช้อน แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือมันก็จะหนึบๆนะคะ คล้ายๆแป้งโมจิ ค่ะก็ถ้าสูตรนี้ไม่ work สำหรับ ใครก็ ดูใน playlist สไลม์โนกาวของเราก็ได้นะคะ เราทำคลิปไว้เยอะมากแล้วเนาะ <laughs> ก็ ต่อจากนี้ก็อาจจะทำอีกสัก 2-3 คลิป แต่ว่าเราไม่อยากทำเพิ่มแล้วนะคะ ก็ จะลองทำคอนเทนต์อื่นดูนะคะ ก็ช่วยติดตามกันด้วยนะ แต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย